การตัดพันธุ์อ้อยต้องเอาอ้อยยอดหรือต่อสอง ถ้าต่อสามมันเป็นจังไดหัวหน้า
ภาษามันมันเวลาเกิดมามันสิลำน้อย มันบ่อัว
มันบ่อ้วมันบ่ถ้าสิเอาเป็นพันธุ์ต่อไปต้องต่อแรกหรือต่อสอง
อ่า อ่า อ่าอยู่ประมาณนี้แหละ
อันนี้สายพันธุ์หยังนี่
อันนี้ขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
คนเฮ็ดอ้อยบ่ฮู้จักหยัง
<laughs>
ถามแต่ลูกพี่นี่แหละ <laughs> ผ่านบ่นี่ผ่านบ่ต่อสองนี่ซ้ำนี่
ทาน
อ้อยขี้หมูนี่นี่นี่คนมาใส่นี่สองคนนี่แหละนี่
เบิ่งตา
ลูกพี่ใหญ่นี่
ตามันทีตามันตรงอยู่
นี่
ตามัน
แบบใดตาตรงตาตรงคือ
นี่บีบมันบ่ เออตาตรง
เดี๋ยวเดี๋ยว ตาตรง
อืม
บีบมันบ่แตกมันบ่
อืม คันทับกันหลายมันสิช้ำมันสิช้ำแล้วมันสิเน่า
อืม
ก็คือว่าเขายกของอย่างนี้ บื้อกูก็บรรยายจะดี
<laughs> โอ้
ถามว่าเกิดว่ามันก็เกิดหมดนั่นแหละแต่มันเกิดมาออกมามัน ลำมัน เวลามันขึ้น แตก แตก แตกยอดมาปุ๊บมันสิประมาณเท่านิ้วก้อยประมาณไอ้ยอดมันสิขึ้นมาปุ๊บมันสิอ้วนนะ
อ่า แล้วจังซี่นี่เอาไปขายได้บ่นี่ที่โยนถิ่มเมื่อกี้นี่
ได้
เนี่ย
ได้
ไปขายได้แต่เฮ็ดพันธุ์ต่อบ่ได้แม่นบ่
บ่ตัวนี้มันสิเกิดมาอยู่เกิดเกิดอยู่แต่มันเผาตาย
อืม
อี
บ่ทนแดดบ่ทนบ่ทนต่อสภาวะแวดล้อม
แม่น
โอ้นี่บ่ลูกมันที่ว่าเอาไปขายได้
อืมขายได้ขายจะถึงว่าตัดคันตัดขายเนี่ยจังซี่เขาก็เอา
อืม
อืมแต่อันนี้เราเราคัดออกนะคือคือเอาไปปลูก
พันธุ์อ้อย ไม่ใช่ความรู้ใหม่นะครับความรู้เก่า จากผู้มีประสบการณ์ สานต่อ คันผู้ใดสิเฮ็ดอ้อยนะครับผมสานต่อแชร์ต่อ คันผู้ใดฮู้แล้วเก่งแล้วก็
บ่ไกล
ปัดหนี้ก็บ่ว่ากัน
บ่ทันเวลาเวลาเขาตัดขายเขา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 สิเอาลำน้อยเราเขาจั่งซี้เขาก็เอาหมดลำต้นน้อยน้อยลำจั่งซี้
อันนี้สำหรับมือใหม่ อ๋อ
อืม
ตอนนี้ก้อย
อืมเขามีก้อยเขา ตัดขาย
แต่ว่าตัวนี้เฮ็ดพันธุ์บ่ได้
ต้นต้นนี้มันก็ได้อยู่ แต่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 จั่งจั่งซั้นนะ
อ่า
อ่ามัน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  มันเกิดอยู่แต่มันบ่สมบูรณ์
อ่า
บ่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 ทนต่อสภาวะ แค่นั้น
อืมเดี๋ยวก็หน้าร้อนแล้วแม่นบ่นี่
อืม
ปลูกอ้อยช่วงไหนดีสุด ก่อนปีใหม่แม่นบ่
ก่อนปีใหม่ ก่อนปีใหม่สุดยอดแล้ว ไปใช้ไปใช้นะ <laughs>
เป็นไงลูกพี่อ้อยขี้หมู งามไหมต่อสอง
งามครับ
ผู้ใดมาใส่ขี้หมู
อือ ใช่เหรอ
<laughs>
ใช่ด้วยเหรอ ฟังยังไงก่อน
อ้อยขี้หมูต่อสองนะครับนี่ สวยงาม ขี้หมูเทื่อเดียวบ่ได้ใส่หอดเคมีเอา สุดยอด